มาถึงเมืองจีนเราก็ต้องลอง lotto ของ shanghai เดี๋ยวมาดูว่า จะได้ป่ะ ขูดยังไงอ่ะ แล้วก็ลุ้นยังไงอ่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ
How much?
แล้วก็ อันนี้เหรอ
อ๋อ
อ่ะเลข17
有10块的吗？60块的，最低20。
17แล้วก็16 23อ๋อ คือถ้าเกิดเลขมันตรงอ่ะ มันก็จะ แล้วเราก็จะได้ลุ้นอันข้างล่างต่อ
46 15อุ้ย22อุ้ยอันนี้600เยนเลยเอ้ย600หยวนเลย อุ้ยอันนี้100,000 100,000หยวนถามจริงอุ้ย26เกือบ อุ้ยอันนี้1 ล้านหยวนเลยเหรอเฮ้ย
ทุกคน 17ได้30หยวน แต่อันนี้30หยวนนะ ก็คือเท่าทุนนะ เดี๋ยวรอลุ้นเอา เฮ้ย ได้30หยวน เย้นี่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 เท่ากับว่าเราซื้อใบนี้ฟรี